My God ผมเจอประเด็นว่ะ เออมึงมาดิ มึงนึกว่ากูกลัวเหรอฮะไอ้ไก่ โอ้มึง ฮะมึงมานี่ดิ มึงนึกว่ามึงเป็นเจ้าทะเลแล้วมึงเก่าเหรอ ฮะอยากเจออ่ะ เออ ฮะ เออเอากดดิ มันไม่ยอมกด skill C วะ เป็นอะไร เออเออ เออ เออเออ เอออุ้ยเลือดมันลดไปกว่าครึ่งแล้ว แล้วมันก็อุ้ยอุ้ยโอ้ไอ้นี่ มึงกลัวละ เออ เออ อ้าว เออมึงเป็นอะไร มึงนึกว่ามึงเก่ามากไง ฮะ เออ เออ มาดีมาดีนึกว่ากูกลัวเหรอ มึงนึกว่ากูกลัวเหรอ เลือดเยอะจังวะ เฮ้ยเจ้าทะเลน่าโง่นี่เอาเป็นเลือดเยอะไปได้ เดี๋ยวมึงได้โดนกูฆ่า กด skill ค้างรอมัน มึงขึ้นมาทำไมขึ้นมาหมายความว่ามึงอยากตายใช่ไหม อีกทีเดียวมันตายนั่นไง โอ้ได้เงินแสนกว่า โคตรเยอะ เงิน100,000กับ fragment อีกประมาณ200กว่า เฮ้ยตีเจ้าทะเลอย่างคุ้มเลยอะท่านผู้ชม รู้อย่างนี้กูตีไปนานละ ผมจะขับ ตอนนี้ผมจะมาทำแบบหาหมู่บ้านอะไร มันเรียกว่าอะไรว่ามีเหล็ก island หรือว่าไมเหล็ก island เลย ซึ่งตอนนี้ผมกำลังแบบ ผมจะพยายามแบบไม่อยู่ใกล้เกาะใดเกาะหนึ่งนะผมจะแบบ อยู่กลางทะเลอ่ะ บางทีมันอาจจะมีอีเวนต์แบบเจ้าทะเลหรือว่าแบบอีเวนต์เจอหมู่บ้านก็ได้ ไม่ใช่หมู่บ้านสิมันเรียกว่าเป็นเกาะ เขาบอกว่ามันจะโผล่ขึ้นมา <coughs> โผล่ขึ้นมาจากนั้นก็จะ มีเวลาให้เราเข้าไปสำรวจประมาณ15นาที ส่วนจุดที่เขาเจอบ่อยๆนั่นก็คือแบบตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ แต่บางทีใครจะไปรู้เผื่อมันจะสปอนตรงนั้น หรือตรงนั้นตรงนั้นก็ได้ ไม่มีเลย หายากอยู่นะเนี่ย เอาจริงๆ มันไม่น่าจะได้ มันไม่น่าจะสปอนง่ายอะไรขนาดนั้นน่ะ ต้องนั่งเรือไปด้วยMy god oh my god ผมอยากทำเผ่า Fisherman V3 มากเลยอะ จะได้ทำไอ้ดาบโยรุ ขาวดำสักที มันสปอนยากไหมอะ มันบอกว่าต้อง AFK สปอนประมาณ 30 เอ้ย ไม่ใช่ 30 15 นาที ระหว่างนี้ไปหาอะไรทำดีไหมน่ะ AFK แบบนี้ไม่น่าจะได้เรื่อง เราน่าจะต้องขับเรือวนไปเรื่อยๆ แล้วจะเห็นนะ เดี๋ยวผมลองขับอ้อมไปตรงเนี้ย วนไปรอบๆเลย วนไปนู่นนี่ แล้วก็วนไปหลายๆรอบแล้วน่าจะเจอมั้ง ใส่ผ้าคลุมคาราคูรี่แล้วแบบหาที่สังเกตมองเห็นได้ไกลแบบ10เท่า ของอย่างดีเลย จะขับวนไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่เจอนี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละ เขาว่าเลดดรอป เอ้ย ไม่ใช่เลดดรอป เลดที่มันจะสปอนมาแยกอยู่ ก็น่าจะแยกจริงนั่นแหละ หามาก็นานแล้วยังไม่เจอเลย เพิ่งอัดคลิปได้5นาที แต่ที่จริงผมหานานอยู่นะ แล้วค่อยมาอัดคลิปตอนเห็น ตอนได้เจอกับไอ้เจ้าทะเลเนี่ย อ๋อ เซิร์ฟนี้มารีนใหญ่เว้ย เฮ้ย มารีนเป็นใหญ่ มารีนโคตรเยอะ ให้เรือมันขับไป โอ้ my god มันไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ย อย่าใจร้อนสิ มันไม่ได้ ดอกหาง่ายขนาดนั้น เดี๋ยวผมปิดอันนี้ดีกว่า ปิดไอ้ที่มันขึ้นมา ปิดไปละ ท่านผู้ชมเจอบ้างหรือยัง ใครเจอแล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยนะ นี่คือหลังเกาะออกมาเลยนะ โอ้ย เชี่ยกูตกใจหมดเสียงอย่างดัง กูกำลังขับเรือเพลินๆเลยมึงมาทำกูตกใจทำไมเนี่ย อุ้ยเสียงเรืออย่างดัง เดี๋ยวแป๊บนะท่านผู้ชมมาเบาเสียงแป๊บ เสียงมันดังจัดๆผมตกใจเลยเมื่อกี้ตกใจจริงๆกำลังมองไปที่ไอ้เกาะพอร์ตแทล อยู่ไอ้นี่ก็โผล่ขึ้นมา เป็นใครใครไม่ตกใจบ้างล่ะเมื่อกี้เสียงหลงเลย ง้างไว้รอมัน ทำตกใจนะรู้ไหม นิสัยไม่ดี เดี๋ยวผมขอตีเชี่ยนี่แป๊บนะ มันง่ายเกินเลย เฮ้ยได้เงินมาอีก100,000ตีเจ้าทะเลได้เงินเยอะดีเว้ย ได้เงินตั้ง100,000เนี่ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตกใจโคตรๆเลยทำใจแป๊บ โอ้ยแม่ง ไอเชี่ยเมื่อกี้เสียงอย่างดังเลย เราก็จะขับวนไปรอบๆนะวนไปรอบๆแบบนี้แหละ ผมว่าแล้วอีกเดี๋ยวน่าจะขึ้นมา ตอนนี้ก็2.5 ล้านแล้วเงิน ตกเจ้าทะเลได้เงินทีละแสนเลยอะและตกแป๊บเดียวเลยนะได้เงินแสน มันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ๋อ ไอ้นั่นมันมาเสก ไอ้บอสไอ้นั้นนั่น ไม่ปล่อยแล้วผมพยายามไม่อยู่จะไม่อยู่ใกล้เกาะนะ เพื่อแบบนอกจากจะเป็นการแบบเรียกเจ้าทะเลได้ดีและจะได้เรียกไมเลดอะไรนะ เกาะปริศนานั่นแหละ ไอ้เกาะ ที่มันใช้เวลา15นาทีในการสปอนแล้วก็15นาทีเดียวมันก็จะหายไปเองนั่นแหละใช่ ผมกำลังพยายามตามหามันอย่างสุดความสามารถ มันต้องแบบพื้นที่ใหญ่ๆเลยอะ พื้นที่แบบกว้างๆตรงนี้ไม่น่าจะมีเนี่ยตรงนี้ไม่น่าจะมี ไอ้ตรงระหว่างเกาะสตรีกับเกาะพอร์ตแทวน่าจะมีความเป็นไปได้อยู่ แล้วก็เกาะไอศครีมแล้วถึงกับเกาะ ไอเกาะเต่ากับเกาะไอศครีมก็มีความโอกาสเป็นไปได้แล้วก็เกาะเต่าจนถึงเกาะ ของ เอ็กโคมูลไอเกาะอะไรนะ เกาะกระดูกนั่นใช่ มีโอกาสเป็นไปได้เพราะเกาะมันไม่ใช่ เล็กๆนะมันแบบโคตรใหญ่โคตรใหญ่เลย ซึ่งโอกาสที่เป็นไปได้ก็คือเกาะสตรีจนถึง เกาะพอร์ตทาวน์แล้วก็เกาะเค้กไปจนถึงเกาะ ไอ เกาะเต่า จำชื่อไม่ค่อยได้ จะพยายามไม่อยู่ใกล้เกาะนะจะแบบให้ห่างห่างอยู่ระยะหนึ่งอะ เพราะผมไปดูในวิกิมาแล้วมันบอกว่า <coughs> ไม่ห้ามแบบ มันจะสปอนใน15นาที และเราอย่าอยู่ใกล้เกาะด้วยอะไรประมาณนั้นเนี่ยแหละ ยังไม่สปอนเลย หรือว่าเราต้อง AFK อยู่ที่จุดไหนจุดหนึ่ง15นาที ไม่ใช่มั้งแบบนั้นไม่ใช่มั้ง เกาะเต่าดูจากภายนอกดูเล็กๆแต่เข้าไปด้านในนี่โคตรใหญ่เลยอะ เฮ้ยโอ้ เฮ้ย เรือกูหายเลย เรือกูมันเลือดน้อยเพื่อน เรือกูมันเลือดน้อยแล้วมึงมันยิงแป๊บเดียวเดี๋ยวเรือกูก็ โอ้ กูนี่ท้อเลย เออ โอ้ นี่กูต้องมาเจออะไรเนี่ย ว่าจะมาหาเกาะนั้นเกาะนั้นน่าจะมีของดีๆขายนะ มี fragment อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมว่าจะ เอา fragment อีกนิดหน่อยเพื่อจะไป อันนั้นน่ะไปเปลี่ยนเผ่าให้เป็นเผ่าแบบเผ่า fishman ให้ได้ โอ้ยแล้วอุตส่าห์มีอีเวนต์นั้นขึ้นมาทั้งทีเลือดกูโดนเจ้าทะเล เรียบร้อยไปเลย ต้องเอาเรือที่แบบมันใหญ่ๆแล้วก็ขับเร็วๆไป เรือนี้ก็ได้ โหเรือนี้เลือด 2,000 เรือตอนมืดว่ะ เรือนี้ก็เร็วอยู่นะไม่ใช่แบบช้าๆ แต่มองไม่เห็นทางแล้วนี่สิ เอ๊ะ หรือว่าเกาะแล้วมันจะสปอนตอนกลางคืนมีความเป็นไปได้หรือเปล่าท่านผู้ชม ว่าเกาะนั้นมันจะสปอนตอนกลางคืนเฮ้ย แต่จะว่าไปเปิดหาที่สังเกตเรือมันเป็นสีเขียวๆเหมือนเรือผีเลยอ่ะ มันจะมีไหมนอกเกาะ คลิปนี้จะเจอไหมวะเฮ้ยลูกตา ลูกตาไอเต่า ไม่เจออ่ะ โอเคจะเช้าละ เออวะ นี่มึงกลางคืนแป๊บเดียวเองเลยเนี่ย กลางคืนแป๊บเดียวแล้วก็จะเช้าแล้วซะงั้นโคตรงงเลย แต่ก็ดีแหละ เพราะถ้าแบบกลางคืนยาวๆนี่ แล้วผมจะทำคลิปเนี่ยแบบหาแบบเรียวๆไม่ตัดต่อเลยนะ ที่จริงกูตัดต่อไม่ได้นั่นแหละใช่ ถ้าจะตัดต่อต้องไปขอให้น้องตัดต่อเอาซึ่งน่าจะใช้เวลานานเพราะฉะนั้นไม่ตัดต่อหรอก คลิปนี้น่าจะยาวยาวอยู่นะประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงอาจจะได้เลยอ่ะ เพราะเราจะมาหาแบบเรียวๆเลย หาแบบไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้นมันจะใช้เวลา ผมขี้เกียจรอด้วย เพราะฉะนั้น มาให้กูเจอทีเถอะนะ ก็พอแถว เฮ้อ โคตรเศร้าเลยไม่เจออะ เชื่อไหมเวลาเรามาหาเนี่ยมันไม่เจอแต่ถ้าเรา เวลาเรามาหามันไม่เจอแต่ถ้าเราเวลาไม่ต้องการหาเนี่ยมันจะเจอ แต่ที่จริงตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยตรงนี้ก็ กว้างอยู่นะ น่าจะสามารถสร้าง น่าจะแบบสปอนได้ อ๋อ อะไรเนี่ย จะว่าไปหลังเกาะ จะว่าไปด้านหลังเกาะพอร์ทาวผมก็ไม่เคยมาเจอด้วยไม่เคยไม่ใช่ไม่เจอไม่เคยเห็นด้วย โอ้ my god แล้วเมื่อไหร่มันจะสปอนเนี่ยสปอนอย่างนานเลย ใครมาขีดใครมาพิมพ์เนี่ยคิวคิว เสียงอะไรวะเมื่อกี้ เสียงอะไรวะแคปแคปเมื่อกี้ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะดังแคป เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม อ๋อ อ๋อก็ว่าแหละเสียงอะไร ตัวเดียวก็บรรลัยไปจะตายแล้วมึงยังมาสองสามตัวให้กู จังซี่กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ my god จัดการไปทีละตัวแล้วกันเฮ้ย โอ้ย ดีนะผมใช้เผ่าสกายงั้นมีโอกาสตายสูงแน่ๆเลย ผมไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย มันกะเอาตายเลยนี่หว่า พี่แถวนี้เจอเจ้าบ่อยนะเนี่ย เฮ้ยเจอเจ้าบ่อยเนี่ย เนี่ยมันคอมโบมิตรภาพกันมาเลยเนี่ย หิวเลือดไปก่อนหิวเลือดไปก่อน อ๋อ มันโจมตีละ แตกแล้วโอ้ย หลบทันจ้าผมหลบทัน ไอ้ซอดมึงอะไรเนี่ยมึงยิงดันกู คือแบบมันยิงแบบลำแสงดันผมลงน้ำอ่ะแล้วผมจะไปสู้ยังไงเนี่ย นอกจากจะใช้เผ่าป่าเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่าเพื่อน บ้าไปแล้วมึงอ่ะ โอ้ยเรือกู เรือกูเรือกู งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะที่จริงว่าจะทำครึ่งชั่วโมง แต่เดี๋ยวค่อยทำต่อ ไปละ